เห็นคร่าวๆนะ เห็นคร่าวๆคือรู้รู้แหละว่าจะเป็นแม่แบบไหน
เออ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเลยก็ต้องดูรอดูลูกก่อนว่าบูแค่ไหน
อ่า
เลือกเลือกเพศได้เลยไหมคะว่าจะเอาแบบผู้หญิงหรือผู้ชายเลือกเลยบอก
เออนี่ไงเรื่อง
เลือกเลย
ได้ไหม
ใจอ่ะอยากได้ผู้หญิงมากก่อนหน้านี้อยากได้ผู้หญิงสุดๆเลย แต่ว่าเชื้อวุฒิอ่ะไม่มีผู้หญิงเลย
ว้าย
ไม่อยากจะคุย
อ่
อ่ะยังไงคุย
เลย
าคุยได้เลย
เลย
คุยได้เลยใช่ปะ
คุยได้เลยคุยได้เลย
ก็คืบหน้าค่ะคืบหน้าตอนณตอนนี้นะคะ ก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแค่กำหนดระยะเวลาใส่
อ๋อ
มันสัตว์คุณภาพไข่ของเราเป็นยังไง
ดีมากค่ะแข็งแรงดีเยี่ยมมากค่ะ
ดีดีเยี่ยม เออแล้วของทางของผู้ชายอะคะ
คุณวุฒิเป็นไง
ดีกว่าไข่ทั้งหมดบนโลก
โอ้
มันดีกว่ายังไงเพราะ
บอกแล้วว่าไม่อยากคุย
เพราะอย่างไรคนบอกว่ามันวิ่งชนวิ่งชน
ฮะ
ของของของผู้ชายอ่ะ
เร็วมาก เยอะมากเอ้ยแข็งแรงมากใช่
เหมือนทุกอย่างพร้อมมากเหมือนว่า
พอมากคือตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวเหลือแค่ตัวปั่นเองณวันที่เราจะจะอยู่ใน process ของการฝังตัวอ่อนหรือการใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตัวปั่นต้องพร้อมแล้วก็แข็งแรงมาก หมายถึงว่าแบบภายในมดลูกอะไรอย่างเงี้ย
แสดงแสดงว่ามันยังไม่มี plan ใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ก็รับงานด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ รับงานด้วย แต่ว่ามีมี plan นะ มี plan ปีนี้สามสี่น่าจะประมาณสักสามห้าสามหกอีกสักสองปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆเราผ่านกระบวนการการจิ้มมาหมดแล้วใช่ไหม ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่ามันทรมานมันต้องสามีภรรยาต้องควบคู่กันไป
ทรมานไหมก็มีบ้างอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ แชร์ก็มันก็อาจจะมีอึดอัดอึดอัดบ้างด้วยความที่ป่านอะตัวเล็ก
อืม
แล้วพอเราต้องกระตุ้นไข่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีภาวะแบบท้องป่องพุงป่องแล้วด้วยความที่ป่านออกกำลังกายตลอดเวลาวันวันที่เราใกล้จะเก็บไข่อ่ะมันต้องแบบงดขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อทุกสิ่งอย่างเพื่อการที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็อดทนได้ก็ทำได้สบายมาก
การฝากไข่เหมือนเป็นแผนสำรองไหมว่าถ้าสมมติว่าเรามีธรรมชาติเอง
ไม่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 ได้คิดเรื่องธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าป่านอะกำหนดระยะเวลาไว้เลยป่านจะได้ plan ได้ถูกว่าป่านจะทำงานเมื่อไหร่หยุดงานเมื่อไหร่ถ้าเกิดสมมติเราปล่อยธรรมชาติใช่ไหมคะวันดีคืนดีรับงานไปแล้วละครเรื่องนี้ยี่สิบสี่ตอนแล้วถ่ายหกเดือนอยู่ดีๆมาโป๊ะเป๊ะมันจะลำบากทีมงานลำบากคนอื่น
จริงๆไม่งั้นขอย้ำขอเอ้ยขอถามย้อนกลับไปจริงๆถ้าธรรมชาติทั้งสองคนมันมีได้ไหมอ่ะ
มีได้ค่ะมีได้ก็อยู่ในวัยที่แข็งแรงเป็นวัยเจริญพันธุ์ร่างกายแข็งแรงแต่ว่า อย่างที่มันบอกแหละว่า คือป่านทำงานตั้งแต่เด็กแล้วเราติดกับแบบชีวิตประจำวันที่มันมีตารางงานชัดเจน
เวลา
แล้วเราไปธรรมชาติช่วงที่เราจะมีจริงๆได้ไหม
อะไรนะคะ
เราจะไปธรรมชาติช่วงที่เราจะมีจริงๆได้ไหม
เออสมมติถ้าเกิดถ้าธรรม
ตามแผนที่เรามีจะมีอ่ะ
ไม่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 ได้ถามหมอเรื่องนั้นเลยค่ะก็คือว่าแบบเราปักหมุดไปเลยว่าฉันจะใช้วิธีนี้แหละ
มีอ่
อ๋อเพราะว่า
สบาย
า
ส่วนมากคนจะมีปัญหาถ้ามีลูกยากถึงจะไปฝากไข่แต่อันนี้คือ
ใจสุด
เออ
เราก็มีลูกยากแต่เราอยากมีลูกตามเวลาที่เราต้องการ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ธงมาอยู่ตรงปีหน้าต้นปีหน้าเลยใช่ไหม
ปีหน้าปีอะไรอ่ะ ไม่ปีมะเมีย
อ๋อดูดูนักสัตว์เรียบร้อย
อีกสาม
ปีเดียวกัน
ด้วย อ่า
อีกสามปีล่ะ
ปีมะเมีย
อีกสองปี
ปีหน้า
สองปี
อีกสองปีใช่ไหมปีนี้ปีมะโรง
อันนี้มาลง
มะมะโรงมะเสงแล้วก็มะเมีย
สองปี
หกเก้าเลขสวยหกเก้า
เออแสดงว่าดูไว้หมดแล้วว่าจะต้องตรงเวลานี้
ใช่ ใช่หน้าเหมือนไม่คนแบบไม่มูเลยเนาะแต่มูสุด
เออ
แล้วทำไมมีใครทักว่าเออปีหกเก้าแล้วจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเป็นปีเป็นปีที่ปั่นเกิดพอดีเป็นปีมะเมียอย่างที่มันบอกว่าพอความเป็นมะโรงมะเสงอ่ะคนจีนอ่ะเขาอาจจะชอบเพราะว่ามันใหญ่แต่ว่ามันจะใหญ่ขับบ้านอะไรอย่างนี้แล้วแบบพุทธเป็นละกาป่านเป็นมะเมีย
อ่า อ่า
กลัวเดี๋ยวลูกมะโรงมะเสงมันจะแบบฟู่ฟ่าอย่างนี้
ด้วยการที่เราผ่านทุก
ไม่หน้าเราหน้าเรายุคใหม่มากนะแต่ทำไมมูมู
เออ
<laughs> มู
เออจริง ดูเหมือนดูเหมือน
จีน
ทำไมอ่ะ
พี่ป่านกับสามีนี่ไม่ใช่สายเลยนะ
จีนทั้งคู่แล้วบ้านป่านอาจจะถือแบบถือเคล็ดอะไรพวกนี้ใช่
นอกจากเรื่องนี้มีเรื่องอื่นไหมที่แบบว่าถือเคล็ดหนักๆเลยที่แบบว่าห้ามอยู่
ไม่มีไม่มีมีแค่เรื่องนี้แหละค่ะที่เหลือก็ชิลๆสบาย
อย่างเราผ่านเจ็บมาทุกกระบวนการแล้วพี่ป่านค่ะกับการด้วยว่าเอ้ยถ้าเตรียมพร้อมจะมีน้องจริงๆในอีกสองปีข้างหน้าต้องพักงานเบรกงานช่วงไหน
จริงๆอะค่ะก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบพักนะอาจจะทำอยู่แต่ว่าเป็นงานเบาๆก็อาจจะเลือกอันที่แบบไม่ได้เป็นแบบดราม่าร้องไห้
อืม อ๋ออะไรที่มันใช้อารมณ์เยอะไม่แล้ว
อารมณ์สวิงอะไรขนาดนั้นใช่
อืมกลางปีหน้าเบรกเลยไหมคะหรือยังไง
อะไรนะคะ
เริ่มเริ่มเคลียร์งานหรือยังว่าโอเคหลังจากกลางปีหน้าไปไม่รับแล้ว
ช่วงกลางปีหน้าเลยไหมครับเฟดเฟดเลยไหมครับหรือไง
ก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นยังไม่ได้คุยกับผู้จัดการแต่ว่า คิดว่าค่ะก็รับแหละแต่ว่าอาจจะเป็นงานเบาๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่
แล้วดำน้ำเราเรายังต้องไปดำอยู่ไหมหรือว่าเราต้องพัก
ถ้าถ้าเกิดมีน้องอะค่ะอาจจะต้องพักอาจจะต้องพักสามเดือนไตรมาสแรกแล้วก็ไตรมาสที่สองเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกรับได้
เอาลูกไปดำน้ำด้วย
ใช่แล้วก็น่าจะพักตอนแบบเจ็ดถึงเก้าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้คือกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกลับมาสวยเสียตามที่รูปลง
ใช่ค่ะ
ใส่ทูพีซเลยใส่
ฮะใส่ไม่พักอยู่แล้ว
เออ ยังไงคะมันคือก่อนใช่ไหมคะแบบว่าเตรียมพร้อมก่อนว่าถ้าเกิดมีลูกเนี่ยอาจจะแบบพักไว้
ทิ้งทวนหรืออะไรยังไง
เออไม่คือป่านอะใช้ชีวิตอยู่ทะเลอยู่แล้วไง
อ่าฮะ
ชุดทุกวันเนี้ยค่ะที่มันเป็นชุดประจำวันนะก็คือแกะเกิดจะเป็นชุดที่มันแห้งง่ายแล้วเป็นชุดว่ายน้ำอยู่
อ่าฮะ อ่า
จริงๆถ้าวันนี้ใส่ได้ก็ใส่แล้ว
แล้ว อะไรนะ
ถ้าวันนี้ใส่ได้ก็ใส่แล้ว
ก็เกรงใจพระพิฆเนศ
เออพอพอพอใส่
คือชุดว่ายน้ำมีเยอะกว่าชุดอยู่บ้านชุดใด
ใช่ใช่ใช่ก็คือเสื้อผ้าตอนเนี้ยเวลาจะแบบมาห้างมาในเมืองอะไรเงี้ยหาเสื้อผ้าใส่ยากมากเพราะเสื้อผ้าทุกชุดในในในบ้านอ่ะมันเป็นชุดแบบแห้งง่ายอ่ะนึกออกไหมเออ
อืม อยู่แล้ว
พอเราลงทีกี่คนก็ชมไงเพราะว่าแบบว่ากระโปรงสั้นด้วยกับชุดว่ายน้ำก็ดูแบบว่าแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะดีใจที่เขามองว่าแซ่บค่ะ
อ่า
กลัวว่าเขาจะแบบมองเป็นแบบทหารเกณฑ์อะไร
ไม่สีหน้าเราสวยไงเออ
ๆไปไปไหนคนแซวไหมว่าดูแมนกว่าสามี
คะ
ไปไป
ก็สามีหนีไปตัด skinhead แล้วจะได้ดูแมนพอกัน <laughs>
อ๋อจริงอ่ะ
จริงๆเรื่องผมมีแผนที่จะกลับไปไว้ยาวอีกไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
คือผมอันเนี้ยยาวแล้ว
อ่า
อันนี้ยาวแล้ว
ไว้ให้ละคร
ตอน อืม
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเสร็จนู่นนี่นั่นแล้วก็อาจจะกลับไปแบบ skinhead เหมือนเดิม
พี่ป่านกังวลเรื่องหุ่นไหมเพราะเราเป็นสายเซ็กซี่มาแบบว่าโดยตลอดถ้าสมมติเดี๋ยวต้องเตรียมมีน้องต้องขุนในเรื่องของการกินต่างๆใดๆอย่างเงี้ยพี่
ไม่กลัวเลยค่ะ เพราะว่าปันคิดว่า
เออ เออ
นี่จะหลาดร้องเพลงอยู่นะคะ
เออ
อะยังไงต่อครับไม่กลัว
เออได้ได้ได้
ก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าปันออกกำลังกายตลอดเวลาใช่ เป็นคนที่แบบว่า
ไฟเล็กอยู่แล้ว
ขึ้นเออขึ้นยากแต่ลงง่ายใช่
สามทำไม อยาก
เงียบเลยตอนเงียบ
ช็อตช็อตเลย
<laughs> ช้อนเลล่าลาล่าลา
อ่ะอ่ะอ่ะพอพอพอ
แล้วมองเห็นภาพหรือยังครับพี่ป่านครับมองเห็นภาพแบบเออเป็นแม่หรือยัง
มองเห็นภาพตัวเองเป็นแม่หรือยัง
เห็นคร่าวๆนะเห็นคร่าวๆคือรู้รู้แหละว่าจะเป็นแม่แบบไหนแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเลยก็ต้องดูรอดูลูกก่อนว่าบูแค่ไหน
เออ อ่า
เลือกเลือกเพศได้เลยไหมคะว่าจะเอาแบบผู้หญิงหรือผู้ชายเลือกเลยบอก
เออนี่ไงเริ่ม
เลือกเลย
ได้ไหม
ใจอ่ะอยากได้ผู้หญิงมากก่อนหน้านี้อยากได้ผู้หญิงสุดๆเลยแต่ว่าเชื้อวุฒิอะไม่มีผู้หญิงเลย
ว้าย แสดงว่าคุณพ่อก็อกหักสิเพราะคุณพ่ออยากได้ลูกสาวมากใช่ไหม
คือคัดแล้ว
ใช่เออคือวุฒิอะไม่ซีเรียสว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ตัวปันอะ
เออ
อยากได้ผู้หญิงอยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือด้วยความที่ถ้าเกิดทุกคนรู้จักวุฒิอะจะรู้อยู่แล้วว่าวุฒิซนมาก
อืม
เป็นคนที่แบบ hyper alert แล้วก็ตลกอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราก็อยากมีเพื่อนอยากมีแบบลูกสาวไว้แต่งตัวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสรุปแล้วก็คือเชื้อเขาอะเป็นผู้ชายหมดเลย
เออเออเออ ผู้ชายหมดเลย
กี่ตัวกี่กี่ตัวกี่ตัว
หมดเลย
ทุกตัวคือผู้ชายหมด
สี่ตัวผู้ชายหมดเลย
ว้าย
ไม่มีผู้หญิงเลย
คือคือไม่ลองคัดใหม่แบบเริ่มใหม่ก็ไม่มีผู้ชาย
ก็ไม่ไหวแล้วโอ้ปั่นก็ไม่ไหวแล้วให้มานั่งจิ้มแบบกระตุ้นไข่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมออ่ะก็น่ารักคุณหมอก็ปลอบใจว่าแบบ อ่าไม่เป็นไรนะคะคุณป่านแบบบางคนอยากจะได้ผู้ชายแทบตายแต่ว่าเชื้อเป็นผู้หญิงหมดเลยนี่หายากมากนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปลอบใจตัวเองว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้เขาโตก่อนเราจะได้เป็นคนสวยคนเดียวในบ้าน
เออ เออ
เออ แต่ที่ดี